มีเสาไฟฟ้าแบบนี้เจ็บป่วยแน่นอนอ่าแขวนคอตัวเองอีกแล้ว อันนี้ทับหัวเลยนะเพราะเวลาเรานอนปั๊บนี่ทับเลยนะเพราะโดนคานนี่ก็ป่วยตลอดชีวิตเลยเวลาบ้านนี้ถ้าทิ้งร้างก็จะมีเรื่องของโรควิญญาณอยู่ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการส่องทิศฮวงจุ้ยโดยอาจารย์อิน วันนี้มีผู้ติดต่อเข้ามาให้มาดูบ้านที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอ่าเดี๋ยวขอเรามาดูกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
<chuckles>
นี่เจ้าบ้านครับอ่ะมา
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเรามาวัดองศากันก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
อ่าพิงตะวันออกหันสู่ตะวันตก บ้านหันไปตะวันตกรูปทรงที่ดินนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมามาวัดตัวบ้านอีกทีหนึ่ง บ้านหันตะวันตกมีเสาไฟฟ้าแบบนี้เจ็บป่วยแน่นอน มีช่องระหว่างบ้านหลังคาบ้านตรงกลางนี่เขาเรียกคาดทางลม ยังไงก็เป็นเรื่องสุขภาพแน่ๆหนีไม่พ้น แต่มีวิธีแก้แก้ไม่ยากครับ เราแค่เอาป้ายหินเนี่ยสลักคำว่าสัวเต้าหรือว่าเหงียกตีเหงียกเชงมาล้ำกับตัวเนี้ย
ค่ะ
หายเลย จะรู้สึกถึงสุขภาพของคนในบ้านดีขึ้นทันตาเห็นเลยทดลองดู
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาวัดข้างในบ้านต่ออีก สามร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดก็มีพลังมังกรที่ดีนะ
ค่ะ
บ้านนี้ทั้งที่ดินและก็ตัวบ้านมีพลังมังกรที่ดี
ค่ะ
มังกรตัวเนี้ยมีชื่อตัวนี้มังกรแก่จื้อถือว่าให้คุณเลย
ค่ะ
ถือว่ามังกรดีนะอ่ามังกรดี
ประตูนี้ดี ค่ะ
เดี๋ยวเรา เอาเข้าไปดูในบ้าน
ค่ะ
วัดไปเรื่อยๆนะ
เชิญ ค่ะ
นั่งตรงนี้ประจำ สามร้อยห้าสิบ ห้าสิบสองอ่าแขวนคอตัวเองอีกนะ เครียดมีคานทับด้วยนะเนี่ย
อ๋อค่ะ
โอ้โหอย่างเงี้ยตัวตัวนี้มีปัญหาหนักเลย ตัวคานทับเนี่ยคือตัวปัญหาเลยบางคนเขาร่างกายเขาอ่อนไหวเขาอ่อนแอเขาโดนคานเนี่ยเขาป่วย
ค่ะ
ตลอดชีวิตเลยไม่หายจะมีปัญหาไมเกรนมีปัญหาความเครียดบางทีเส้นเลือดเปราะ
ค่ะ
มันมาทุกโรคอะเวลาที่ร่างกายมีปัญหาไม่สมดุลแล้ว เห็นเล็กน้อยอย่างเงี้ย แต่มันเป็นฮวงจุ้ยที่ที่เห็นด้วยตาเปล่าเลยยังไงก็โดน จากเนี่ยเดี๋ยวอาจจะย้ายไปอยู่มุมนู้นก็ได้มันย้ายได้หมดขอให้ตำแหน่งนั่งประจำเนี่ยนั่งดีนั่งตรงนี้เลยนะย้ายโซฟามาพิงด้านนี้เลย มันเป็นมันเป็นวิชายี่สิบทวารเป็นองศาที่เจริญเข้มแข็งกับมากบุญบารมี เล็งไปที่ประตูเนี่ยก็เป็นประตูลื่นเริง ถือว่าไม่เครียดเลย แต่ถ้านั่งตรงเนี้ยเรายังเจอสภาพความเครียดแล้วโดนคานทับแล้วเป็นเรื่องสุขภาพด้วย แล้วก็ย้าย ทีวีมาชีวิตเริ่มรู้สึกเลยเฮ้ยทำไมจัดใหม่แล้วมันโล่งไปเลยนะ มันจะรู้สึกได้จากความรู้สึกครั้งแรกที่ย้ายเลย แล้วเราก็ย้ายโต๊ะทานข้าวไปอยู่ตรงนั้น ตำแหน่งนั้นเนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งดีนะเพราะไม่โดนทางคานทับ วางตรงกลางเลย
ค่ะ
ยาวๆเนี่ยเลย
ได้ค่ะ
ยาววางยาวๆเนี่ย
ค่ะ
เราดูคร่าวๆของห้องห้องของของน้องอ่ะที่ไม่ได้เข้าไปเนี่ยเราก็กะได้เลยเนี่ยจากประตูเนี่ย
ค่ะ
เขานอนประมาณ สองร้อย สองร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงสองร้อยหกสิบสองในวิชายี่สิบสี่ทวารเนี่ยเป็นเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคหาโรคหาโรคเหี่ยวโรคเวรโรคกรรมเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งคนที่มีชะตากรรมอย่างไรก็จะได้ฮวงจุ้ยอย่างนั้น การแก้เรื่องเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยกรรมไม่ได้หายนะ
ค่ะ
กรรมเป็นเรื่องของกรรมเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากแต่ผู้ที่มีชะตากรรมมันจะได้ฮวงจุ้ยอย่างนั้นฮวงจุ้ยเป็นแค่วิชาช่วยแค่เปลี่ยนเปลี่ยนเรียกเปลี่ยนรหัสมันท่านเอง
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนกระแสน้ำแต่ว่ากรรมไม่ได้หายไปไหน เดี๋ยวเราขอดูประตูประตูอันนี้ขบมันนะเนี่ยไม่ใช่แค่ตรงนะขบขบกันคือความขัดแย้งในบ้านลึกๆลึกๆคือคือความคิดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อา
คือมันจุกจิกอ่ะมัน มันถ้าตรงก็คือตรงไปถ้าเยื้องก็คือเยื้องไปเลย
ค่ะ
ประตูตรงได้ สองบานแต่ถ้าตรงกันสามบานเขาเรียกซิมซาจุ้ยสายน้ำทะลวงใจมีเท่าไหร่ก็หมด และอันนี้ทะลุไปข้างหลังเนี่ยข้างหลังก็ไม่ได้เป็นประตูแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโล่งไป แต่พอเป็นประตูที่สองบานตรงกันเนี่ยมันดันเยื้องกันนิดนึงก็เรียกว่าขบ ขบคือความขัดแย้ง
ค่ะ
ปรมัตถ์คือขัดแย้งภายในลึกๆแต่ไม่ได้ไม่ได้มากนะแต่บ่อยและจุกจิกมากเลยคิดก็ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่
ค่ะ
วิธีการแก้ไข
ค่ะ
หาภาพใช้สิ่งที่ตามองเห็นเป็นภาพสติกเกอร์ก็ได้เป็นดอกบัว
ค่ะ
มาปิดด้านนี้ ด้านด้านด้านข้างในเนี่ยให้ตรงกัน คือการเอามูลี่มาปิดเนี่ยก็ช่วย สกัดกระแส ของประตูที่ตรงกันได้ระดับหนึ่งเนี่ยแต่ไม่ได้ทั้งหมด
ค่ะ
อ่ะบันไดจะเดินขึ้นเนี่ย นับได้กี่ขั้นขั้นเหยียบคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเป็นเลขคู่
ค่ะ
เลขคู่เนี่ย ไม่ได้ต้องเป็นเลขคี่
อ๋อ
บันไดที่เป็นเลขคี่มนุษย์เดินบันไดที่เป็นเลขคู่เนี่ยเป็นเรื่องโลกวิญญาณเดิน และบันไดเนี่ยต้อง ตามเขาเรียกว่าตามเข็มนาฬิกาคือทักษิณาวัตร คือวนขวาอันนี้มันวนซ้าย และเป็นเลขคู่ด้วยเวลาบ้านนี้ถ้าทิ้งร้างก็จะมีเรื่องของโลกวิญญาณอยู่เยอะ
ค่ะ
เขาสามารถเดินขึ้นได้วิธีการแก้คือหาภาพโป๊ยเซียนหรือภาพของ ของ เทพเจ้าที่ ที่โลกวิญญาณกลัวแต่ว่าต้องวางในที่ที่เหมาะสมเดี๋ยวก็เดินขึ้นมาเลยนะ ต้องวางในที่ที่เหมาะสมถ้าเป็นภาพของครูบาอาจารย์เนี่ย จะติดตรงบริเวณตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงนี้ พอขึ้นมาแล้วเจอตรงนี้ เป็นภาพของ หลวงปู่ทวดก็ได้เป็นโป๊ยเซียนก็ได้ แล้วมันจะทำให้ เราอยู่แล้วมีความสุขมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนคุณแม่
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ห้องนอนหลักของคุณแม่
ดู ครับคุณแม่เป็นเจ้าบ้านด้วยอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาขอดู
เชิญเลยค่ะ
วัดเลยนะ วัดเลย ตำแหน่งสะอื้นในอกกระโดดเดี่ยวโดดเดี่ยวเดียวดาย นี่ไง ท่านนอนฝั่งไหนฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้
นอนฝั่งนี้ค่ะ
ท่านขยับไปนอนฝั่งนู้นเถอะเพราะตำแหน่ง
ได้ค่ะ
คือยอมที่จะ มันเดินเข้าลำบากใช่ไหม
ค่ะ
คือนอนตรงนี้สบาย
ค่ะ
แต่ถ้าฝั่งนู้นน่ะหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดองศาเนี่ยเป็นตำแหน่งร่ำรวย แต่ถ้าฝั่งเนี้ยคือโดดเดี่ยวเดียวดาย
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
อยากจะทดสอบวิชายี่สิบสี่ทวารน่ะลองขยับไปนอนในตำแหน่งที่ดี ประตูเนี่ยประตูดีครับสามร้อยเจ็ด สามร้อยยี่สิบสองประตูดี ประตูยศศักดิ์คุณนางใหญ่
ค่ะ
เอาละขอดูฝ้านิดนึง
ค่ะ
สองเมตรห้าสิบ ไม่ เออยังตกคำว่าป่วยเยือนแปดลิ้ม
อืม
ถ้าไม่ได้ทำฝ้าเพราะว่าจะเป็นเรื่องใหญ่เราก็วางหินหิน
ใช่ค่ะ ค่ะ
หินแกรนิตสลักคำว่าตีแปลว่าธรณี
ตีค่ะ
สี่ลูก ค้ำไว้
ค่ะ
จากคำว่าป่วยเนี่ยก็จะหายเลย พอมันเป็นปรมัตถ์ว่าดินสูงขึ้นสิบเซน
ค่ะ
ตอนนี้มันตกคำว่าแปดลิ้มแปลว่าป่วยนะความป่วยมาเยือน
ค่ะ
ถ้าเรา ถ้าเรายังคงไม่แก้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตกคำว่าร่ำรวย พอมันตกสองเมตรสี่สิบทันที
อืม
แค่นี้
ค่ะ
เราไปนอนร่ำรวยป้าก็ตกร่ำรวย เดี๋ยวเราจะได้อะไรจากหลักผู้ใหญ่อีก
อ๋อ
ดูไปเถอะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ไปมามาต่อ อันนี้ห้องเขา เขานอนได้ ตำแหน่งที่ ลื่นเริง
ค่ะ
ก็ค่อมล้มละลายด้วยนะถ้านอนอย่างนี้
เหรอคะ
ค่อมล้มละลายคือการการเสียหายเรื่องเงินนี่นะ
ค่ะ
ต้องระวังพอสมควรและประตูลานสำเร็จโทษเลย เพราะประตูยี่สิบกว่าองศาเนี่ย
ค่ะ
ใช้ปรับแก้โดยการติดอักษรมงคลอยู่ที่ข้างประตูเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเขาเนี่ยอาจจะต้องดึงตัวเข้าไปอีกไปนอนในตำแหน่งที่ลึกกว่าไม่ใช่นอนนี้
ค่ะ ให้นอนติดไปเลยได้ไหมคะอาจารย์ได้ค่ะ
ใช่นอนติดไปจะดีกว่าเยอะ
ได้ค่ะ ให้นอนติดไปเลย
เพราะว่าถ้านอนติดไปเนี่ยตำแหน่งล้มละลายจะหายไปเลย
ค่ะ
บังคับทางเดินมา
อ๋อ ค่ะ
ประตูที่ล้มละลายเอ้ประตูที่ลานสำเร็จโทษเนี่ยจะกลายเป็นประตูที่เขาเรียกมากบุญบารมีเลย เปลี่ยนบังคับทางเดินวิชายี่สิบทวารเปลี่ยนทันทีเลย
ค่ะ อืม
โดยที่ไม่ต้องไปลุกทุบรื้อประตูแก้ไขง่ายๆเลย
ค่ะ
สองเมตรสี่สิบแปด ก็ไม่ สองสี่แปด อันนี้ตกคำว่าตายจาก ก็วางวางหินเหมือนกัน
ค่ะ
วางหินให้ได้สี่มุมอ่ะ
ค่ะ
ถ้ามีมีฉากมากั้นก็วางหลังฉากเพื่อจะค้ำฝ้าให้ได้สี่จุดสี่อันนั้นเข้ามุมได้เลยอันนี้ก็เข้ามุมได้เลย
ฉาก ค่ะ
วางไว้สี่มุมอ่ะ สี่ก้อนสี่มุม
ฉากกั้นแล้วเข้าทางไหนคะอาจารย์ สมมติเอาฉากมากั้น
เดินเข้าเลี้ยวนี่
อ๋อ เดินเข้าให้เลี้ยวทางนี้
ใช่
ค่ะ
กั้นขนาดนี้ก็ได้เพราะว่าเตียงมันดึงไปข้างหลังมันจะมีที่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ให้เขารู้สึกเข้าสบายๆไม่กดดันไม่เบียด
ค่ะ ได้ ได้ค่ะ
นั่นนะเบียดแล้ว
อ๋อ ได้ค่ะ
เข้ามาดูห้องอีกห้องนะขอดูตำแหน่งการนอนเขากันเขานอนอะดี ดูจากจากสภาพเนี่ยเขานอนรื่นเริงเลยคนนี้ไม่เครียด สนุกสนานสายบันเทิงนั่งแดงนั่งแดง คือถ้าเราวัดแล้วเจออะไรที่เสียแล้วก็ปรับแก้อย่างเดียว
ค่ะ
แต่ประตูนี้เป็นลานประหารกับวิกลจริตเลยคือทำให้เราเนี่ยอายุไม่ยืนนะแล้วก็เครียดด้วย ในบางเรื่อง อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพที่ตามมาบังคับประตูกั้นฉากมาหน่อยหนึ่งเท่านี้กั้นออกมา
ค่ะ
เป็นฉากที่โปร่งๆฉลุก็ได้
ได้ค่ะ
บังคับออกมากลายเป็นประตูดีเลย แค่นี้เองใช่วัดออกมาประมาณสัก สักเก้าสิบเซนก็ได้
ค่ะ
เก้าสิบเซนหรือไม่ก็ถ้าเป็นร้อยก็ร้อยร้อยห้าร้อยห้าเซนแค่นั้นเป็นฉากแบบฉลุโปร่งๆก็ได้บังคับทางเดินใหม่
ได้ค่ะ
ไม่ต้องอึดอัดเราก็มองเห็นคนเดินเข้ามาดี ดูจากจากสภาพเนี่ยเขานอนรื่นเริงเลยคนนี้ไม่เครียด สนุกสนานสายบันเทิงนั่งแดงนั่งแดง
ค่ะ <laughs>
คือถ้าเราวัดแล้วเจออะไรที่เสียเราก็ปรับแก้อย่างเดียว
ค่ะ
แต่ประตูนี้เป็นลานประหารกับวิกลจริตเลยคือทำให้เราเนี่ยอายุไม่ยืนนะแล้วก็เครียดด้วย
ค่ะ
ในบางเรื่อง อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพที่ตามมาบังคับประตูกั้นฉากมาหน่อยหนึ่งเท่านี้
ค่ะ
กั้นออกมา
ค่ะ
เป็นฉากที่โปร่งๆฉลุก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
บังคับออกมากลายเป็นประตูดีเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ให้ตั้งตรงออกมาค่ะ
แค่นี้เองใช่วัดออกมาประมาณสัก
ค่ะ
สักเก้าสิบเซนก็ได้
ค่ะ
เก้าสิบเซนหรือไม่ก็ถ้าเป็นร้อยก็ร้อยร้อยห้าร้อยห้าเซนแค่นั้นเป็นฉากแบบฉลุโปร่งๆก็ได้บังคับทางเดินใหม่
ค่ะ ได้ค่ะ
ไม่ต้องอึดอัดเราก็มองเห็นคนเดินเข้ามา
ค่ะ
สองเมตรห้าสิบ ตกคำว่าป่วย
ค่ะ สองเมตรห้าสิบ
สองห้าศูนย์ ป่วยเข้าใจยัง
ค่ะ
นี่
<laughs> เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจพอแก้ก็หาย
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วปีนี้เราก็กระตุ้นดาวโชคที่อยู่ทางทิศทิศตะวันตกอะตะวันตก
ใช่แต่ว่าห้องหนูอยู่ติดทิศตะวันตกเป็นอะไรไหมคะอาจารย์
ไม่เป็นไรเรากระตุ้นทางทิศตะวันตกเนี่ยให้เป็นแดงเหลืองเลยเดี๋ยวเรามีตัวอักษรเฮงเลยที่เป็นแดงเหลืองมาติดเลย
ไม่เป็นไรนะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราให้ด้วย
ขอบคุณค่ะอาจารย์
แล้วพอกระตุ้นแล้วจะมีความรู้สึกถึงโชคอะไรที่เข้ามา เข้ามาดีทั้งนั้นถ้ากระตุ้นถูกที่ถูกเวลา
อาจารย์ค่ะแล้วอันเนี้ยพอดีมันตรงกับประตูอันเนี้ยค่ะมันเป็นอะไรไหมคะ
เราไม่ต้องเปิดเอา ประตูนี้เปิดไปข้างนอกใช่ไหม
ประประตูนี้ไม่ประตูนี้จะเป็นห้องแต่งตัวของหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะห้อง
โอ้โหเนี่ยอย่างเงี้ยร้าย
ค่ะ
เหตุผลที่ร้ายเราเปิดไหมเปิดมาเลย
ค่ะ
มันเป็นประตูที่หนึ่ง
ค่ะ
กระจกจะเป็นประตูที่สองและเงาจะเป็นประตูที่สามเรียกซิมซาจุ้ยตัวเนี้ยแสบสุด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อเป็นประตูแล้วดันเอากระจกมาตั้งตรงกับประตูเนี่ย
ค่ะ
มันเท่ากับสร้างเงาของประตูให้ตรงกันสามบาน
อ๋อ
หลบ นะหลบ
ค่ะ
ประตูอันเนี้ยถ้าเราวัดจากการนอนของเราไปที่ประตู เป็นประตูเจริญเข้มแข็งเราแค่ย้ายกระจกที่ที่ชนกับประตูไปเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ประตูที่เสียจะเป็นประตูมงคลทันทีเลยง่ายๆวิชาตี่ลี่เขาบอกเปิดประตูมาชนกับได้แต่เป็นประตูที่เราใช้เองไม่เป็นไรถ้าเป็นประตูที่เข้าออกก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพ
อ๋อได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นี่
ค่ะก็จริงๆแล้วประตูบ้านตั้งแต่ประตูบ้านเลยอะนะคะประตูบ้านเนี้ยเป็นประตูที่เพิ่งทำมาใหม่เพิ่งจะสร้างมาประมาณปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอหลังจากสร้างอะมันก็เกิดแต่ มีแต่คนเจ็บป่วยเอาง่ายๆแบบตั้งแต่ตัวเราเองหรือว่าจะเป็นน้องชายหรือจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่เองคุณแม่ก็ป่วยบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างก็เลยติดต่อให้อาจารย์มาดูให้ค่ะพอห้องนั่งเล่นนะคะที่นั่งใต้คานเราจะนั่งอยู่ตรงหัวเราอาจจะอยู่ใต้คานพอดีแล้วแล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันนั่งไม่ค่อยสบายมันรู้สึกแบบรู้สึกไม่สบายเหมือนที่อาจารย์ทักเลยค่ะแบบคือตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไม่ดูไม่ค่อยสบายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีห้องน้องชายอะนะคะที่เขานอนอยู่ในทิศที่เขาเจ็บป่วยซึ่งเขาเจ็บป่วยจริงๆก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีการปรับที่นอนปรับอะไรให้ห้องพี่สาวนะคะก็ตำแหน่งที่นอนอยู่ในตำแหน่งล้มละลายก็เลยอาจจะต้องมีการขยับให้ไปชิดอีกด้านหนึ่งนิดนึงอะค่ะแล้วก็ส่วนประตูก็อาจจะมีการเอาฉากมากั้นเพื่อปรับทิศทางการเดินส่วนห้องตัวเราเองก็อาจจะต้องขยับที่นอนไปอีกนิดนึงแล้วก็เปลี่ยนทิศทางประตูอะค่ะรู้สึกเลยว่าเจ็บป่วยบ่อยตั้งแต่ย้ายมาอยู่ตรงเนี้ยตรงที่นอนเนี้ยรู้สึกเลยว่าตัวเองเข้าโรงพยาบาลบ่อยมาก
คือบ้านหลังนี้หันตะวันตกพิงตะวันออกที่เจอเสาไฟเนี่ยก็ทำให้เจ็บป่วย
ค่ะ
และเจอค่าทางลมเราก็ใช้หินซัวเต้าอักษรซัวเต้ามา มาตั้งแก้รับแล้วก็น้ำน้ำที่เคลื่อนไหวมาตั้งรับส่วนการที่บ้านเนี่ยตัวบ้านเนี่ยหันมาทางทิศใต้พิงทิศเหนือเนี่ย มังกรแกจื้อเนี่ยถือว่ามีพลังที่ดี
ค่ะ
แล้วคุณแม่เนี่ยเป็นคนรหัสราศีหนึ่งเป็นคนราศีตะวันออกการที่บ้านหันมาทิศใต้เนี่ยถือว่าเป็นมงคล
อื
เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเป็นเจ้าบ้านเป็นเจ้าของด้วย
ม ค่ะ
บ้านไม่ได้เสียเลยนะแต่ที่เสียเนี่ยเกิดจากประตูที่ไม่ดี
ค่ะ
การนั่งแล้วประตู ตำแหน่งนั่งเนี่ย มันเป็นตำแหน่งที่ วิชายี่สิบสี่ทวารบอกว่าองศาไม่ได้ดีเท่าไหร่องศาแขวนคอตัวเองแล้วมีคานทับ ก็เลยทำให้เครียดให้ป่วยได้ ห้องคุณแม่เนี่ย นอนนอนโดดเดี่ยวเดียวดายแค่ขยับไปนอนร่ำรวยนิดเดียวประตูจะเป็นประตูยศศักดิ์คุณนางใหญ่ประตูดีอยู่แล้ว แค่เรากระตุ้นดาวโชคทางทิศตะวันตกเนี่ยจะมีผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์เลย ฝ้าที่ไม่ดีเนี่ย ตกคำว่าป่วยเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้หินมาแก้แทนที่จะใช้ เปลี่ยนฝ้าเนี่ยเราเอาหินหิน หินแกรนิตเนี่ยประมาณสิบเซน
ค่ะ
สลักเป็นลูกเต๋านะตัดเป็นลูกเต๋าแล้วสลักคำว่าตีซึ่งแปลว่าธรณีหรือดินเนี่ยวางให้สี่มุม
ค่ะ
สร้างปรมัตถ์ พอดินสูงขึ้นสิบเซนฟ้าก็ต่ำลงสิบเซน จากที่คำว่าป่วยเนี่ยจะตกคำว่าร่ำรวยเลย ส่วนห้องของพี่สาวเนี่ย
ค่ะ
ที่เป็นตำแหน่งล้มละลายเนี่ย เราขยับขึ้นไปนิดนึงก็จะกลายเป็นตำแหน่งรื่นเริง
ค่ะ
ครับ ส่วนประตูที่ไม่สามารถที่แก้ได้เราก็ใช้ฉากกั้น
ได้ค่ะ
บังคับทางเดินใหม่ ฉากก็ต้องไม่ต้องอึดอัดนะแล้วก็ไม่ต้องกั้นมาติดด้วยกั้นให้เราเดินได้สะดวกดีกว่า เมื่อเราดูเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องให้ส้มให้ให้พวงมาลัยให้อังเปาเราเราจะได้ไปไหว้ครูบาอาจารย์
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
อ่ะคุณแม่
แข็งแรงอายุยืนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีสำเร็จทั้งหมดผ่านทุกเรื่อง
ค่ะ
ติดทางด้านทิศตะวันตก
เมตรห้าสิบห้าได้ค่ะ
ปีเดียวนะปีเดียวพออีกปีหนึ่งดาวเจ้าหูก็เคลื่อนเราก็ย้ายตามได้ใช้กาวสองหน้าติด
ค่ะ ได้ ค่ะ ได้ค่ะ
เหรียญ แก้ชง
ค่ะ
เป็นเหรียญนักนักกษัตริย์ม้าซึ่งฮะกับนักกษัตริย์แพะวันเราเป็นวันแพะวันชง
ค่ะ
อันนี้แก้ชงและดุนดวง
ขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
ครับ
อันนี้พกติดตัวไว้อย่างเงี้ยเหรอคะได้ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณมากค่ะ
ติดตัวไว้เลยครับ ครับ